ที่สำคัญมากๆเลยต่อไปนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สิบเจ็ด จังหวัด ผลงานเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ ความสามารถในการ ลดปัญหา หมอกควัน PM สองจุดห้า ใน สิบเจ็ด จังหวัดนะครับถ้าถ้าตัวนี้จะเป็น KPI ที่สำคัญเพราะมันมันชั่งตวงวัดได้มีเครื่องวัดมาตรฐานแน่นอนนะครับจะต้องถ้าผลงานถือว่าผ่านต้องได้มาตรฐานตามที่ผมได้กล่าวไว้
อันนี้ก็หมายความว่าจังหวัดเนี่ยจะเป็น center ในการที่จะรับ เรื่องในการที่จะประสานงานเรื่องของการจัดระบบในการเผา นะครับซึ่งซึ่งเขาก็จะมีการแจ้งไปที่อำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนะว่ามีการอาจจะมีเหตุจำเป็นต้องเผา นะครับเพราะมันวัสดุมันเยอะอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าการเผาเนี่ยมันต้องมีการวาง วาง จุดให้ดีเพราะไม่ใช่เผาพร้อมกันหมดไม่ได้อันนี้คือเรียกว่า เราก็ทำเรื่องนี้มานานพอสมควรแล้วล่ะการจัดระบบในการเผาจัดระบบเพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยในการ การจัดการเชื้อเพลิงให้หมดไปครับ
จะเกิดส่วนใหญ่จะเกิดพื้นที่บนภูเขา ซึ่ง มันการเข้าถึงพื้นที่ภูเขาเนี่ยมันยากอันตรายสองเกี่ยวกับเรื่องทักษะในการเข้าพื้นที่ของอสสซึ่ง เราเนี่ยเราฝึกก่อนก่อนที่จะเข้า ป้องกันไฟป่าเราต้องฝึกให้เขาเข้าใจเข้ารู้วิธีในการดับไฟป่าก่อน บางทีเหตุจำเป็นจริงๆอ่ะ ไม้หล่นมาใส่มั่งหรือไปเหยียบอะไรพลาดเงี้ยก็มีโอกาสทำให้เกิดอุบัติเหตุลื่นลื่นลื่น ตกมาที่ข้างล่างตกเขาอ่ะพูดง่ายตกเขานะครับ